สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก็เป็นในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมากันที่เรื่องแรกครับตามรายงานจากคริสเตียนฟอลมีการระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างกำลังให้ความสนใจเซ็นสัญญากับการคว้าตัวโยชัวคิมมิชนะครับกองกลางตัวเก่งของบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับโดยปัจจุบันครับคิมมิชเหลือสัญญาค้าแข้งกับทางบาเยิร์นแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นครับทำให้นี่คือโอกาสเปิดกว้างมากในเรื่องของการย้ายทีมไปร่วมทีมทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสของทางลิเวอร์พูลครับก็มีรายงานกันออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความต้องการที่จะเซ็นกองหลังตัวกลางรายใหม่นะครับโดยที่ตอนนี้มี list รายชื่อออกมาแล้วนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลสนใจอยู่นั่นก็คือมาร์คเกฮีนะครับของทางคริสตัลพาเลซซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็เล็งเอาไว้ว่าจะเข้ามาเป็นตัวแทนแบบระยะยาวของแนวรับอายุมากนะครับอย่างเช่นพวกฟานไดหรือโจเอลมาติปนั่นเองในอนาคตนะฮะแล้วก็ว่ากันว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจมาร์เกฮีมานานแล้วรวมไปถึงเตรียมดำเนินการให้เร็วที่สุดในช่วงซัมเมอร์อีกด้วยนะครับอีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจครับตามรายงานจาก Talksport มีการระบุว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดกำลังเจรจาคว้าตัวโชต้าครับศูนย์หน้าชาวโปรตุเกสของอัลเอติฮัดนะครับโดยดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้พร้อมย้ายทีมนะครับถึงแม้ว่าเพิ่งย้ายจากเซลติกมาอยู่กับอัลเอติฮัดเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนก็ตามนะครับตามรายงานจากโรมาโน่ครับมีการยืนยันแล้วนะครับว่าอินเตอร์มิลานมีการบรรลุข้อตกลงกับเมดิตาเรมีศูนย์หน้าชาวอิหร่านของ FC ปอร์โตเรียบร้อยนะครับโดยศูนย์หน้าวัย 31 ปีรายนี้จะย้ายมาร่วมทีมอินเตอร์มิลานแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ครับด้วยสัญญา 2 ปีแล้วก็บวกกับออปชั่นเซ็นเพิ่มอีก 1 ปีด้วยกันนะครับสำหรับตามรายงานจากดิมาซิโอนะครับนักข่าวคนดังของฝั่งอิตาลีมีการระบุว่ายูเวนตุสเนี่ยพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวนเงินราวๆ 40 ล้านยูโรนะครับบวกกับโบนัสให้กับอาตาลันตาพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวเทิร์นคุปไมเนอร์นะครับกองกลางของทีมที่เป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในยุโรปมากมายนะครับก็มารอติดตามกันนะฮะก่อนหน้านั้นก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกันนะครับขณะที่โรมาโน่เนี่ยก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจในเรื่องของเคเดนทิปเปียนะครับมีการระบุออกมากับว่าบาเยิร์นเนี่ยยุติการเจรจากับนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับความพยายามคว้าตัวเคเดนทิปเปียแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษหลังจากที่นิวคาสเซิลเนี่ยมีการแสดงจุดยืนชัดเจนนะครับแล้วก็มีการบอกปัดข้อเสนอจำนวน 15 ล้านยูโรนะครับที่ทางบาเยิร์นเนี่ยยื่นเงินเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้ครับโดยที่ถ้าเกิดจะขายก็ต้องมีราคาที่สูงมากกว่านั้นด้วยนะแล้วก็ อีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจครับก็คือทางฝั่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตามรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์ครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการ list รายชื่อมาคัส เอ็ดเวิร์ดนะครับแนวรุกตัวริมเส้นของทางสปอร์ติ้งลิสบอนเอาไว้เป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งแฟนผีแล้วก็แฟนบอลน่าจะทราบกันดีครับว่าแมนยูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ด้านข้างนะฮะหรือว่าตัวริมเส้นนั่นเองที่ผลงานเนี่ยขาดความสม่ำเสมอนะครับรวมไปถึงในรายของแอนโทนีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนขายออกจากทีมออกไปนะฮะทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูเนี่ยจะมีการดึงแนวรุกตัวริมเส้นรายใหม่เข้ามาอีกส่วนหนึ่งก็คือจาดอนซานโชเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนขายออกจากทีมแบบถาวรเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาของมาคัส เอ็ดเวิร์ดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ30ล้านปอนด์ได้นะฮะถ้าเกิดแมนยูสนใจแล้วก็ในรายของเวเนซิอุส จูเนียร์นะฮะที่มีกระแสข่าวลือเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับทางฝั่งสเปนในตอนนี้ก็ยังคง confirm ในทิศทางเดียวกันล่าสุดนะครับว่าโอกาสในอนาคตเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็การซื้อเวเนซิอุส จูเนียร์เนี่ยก็ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลเหมือนกันในการนำเข้านักเตะรายนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือแมนยูต้องทำงานอย่างหนักในการโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายมาร่วมทีมพวกเขานะครับเพราะว่านักเตะเองเนี่ยยังอยากอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปยังแฮปปี้ดีก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องย้ายออกจากทีมในช่วงเร็ววันนี้หรือช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะฮะนี่คือจุดสำคัญก็คือการโน้มน้าวให้นักเตะย้ายทีมนะครับก็เลยทำให้มองได้ว่าดีลดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากขณะที่ชาบีซิมมอนนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลตามรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับมีการระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้มีการยกระดับความสนใจแล้วก็มีการติดตามผลงานยกระดับความสนใจแบบเรื่อยๆนะฮะมีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มแบบบ่อยครั้งเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีการดำเนินการเร็วที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์หรือว่าหลังจากจบซีซั่นมากกว่าส่วนในตลาดรอบนี้ก็อาจจะต้องผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าการย้ายทีมอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เม็ดเงินแล้วก็มีความซับซ้อนที่เยอะมากๆนะครับทางฝั่งของเชลซีนะครับตามรายงานจากเทเลกราฟมีการระบุออกมาครับว่าเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับจอห์นดูรันนะครับส่วนหน้าของอาร์เตมิล่าก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงมกราคมเนี่ยจะปิดตัวลงนะครับซึ่งดูรานเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แบบศูนย์หน้าที่มีการกดสกอร์แบบเป็นกอบเป็นกำแต่เชลซีเนี่ยก็กำลังพิจารณาดึงกันเข้ามาเป็นดีลแบบระยะสั้นหรือทดแทนในช่วงเวลานี้ไปก่อนนะครับซึ่งเชลซีกำลังชั่งใจอย่างหนักแล้วก็พิจารณาอย่างหนักนะฮะในการนำเข้านักเตะรายนี้นะครับก็ต้องรอติดตามมาดูนะฮะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับขณะที่คาริมเบนเซม่าครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยู แล้วก็เชลซีนะครับตามรายงานล่าสุดเชลซีเนี่ยมีความต้องการมากกว่าทางสโมสรแมนยูนะครับมีความกระตือรือร้นมากกว่าในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมแบบระยะสั้นนะครับส่วนแมนยูเนี่ยขอปล่อยผ่านนะฮะเนื่องจากแมนยูเนี่ยมองว่าการเงินเนี่ยไม่ค่อยพร้อมนะครับแล้วก็อายุเนี่ยเริ่มมากก็เลยทำให้แมนยูก็ถอยหลังนะครับส่วนเชลซีเนี่ยเขาพร้อมมากกว่าก็น่าจะมุ่งหน้าได้นะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งก็คือคาริมเบนเซม่าเนี่ยได้มีการขออัลอิติฮัดนะครับในเรื่องของการย้ายทีมแบบชั่วคราวโดยที่เจ้าตัวเนี่ยต้องการย้ายทีมเป็นอย่างมากแล้วกันในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับอยากกลับมาค้าแข้งที่ยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้มีการแจ้งไปยังต้นสังกัดณปัจจุบันเรียบร้อยนะครับจะเป็นการย้ายแบบชั่วคราวก็ได้ขอให้ได้แต่กลับไปยุโรปอีกครั้งนะฮะก็มารอติดตามกันครับช่วงนี้กระแสข่าวเบนเซม่าย้ายทีมหนักมากๆนะครับโดยที่ปลายทางเนี่ยน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทั้งฝั่งของลูกากูนะครับตามรายงานจากกันโชมิกาโตมีการระบุว่าอัลฮิลาลนะครับเป็นสโมสรดังจากลีกซาอุเนี่ยกำลังให้ความสนใจโรเมโรลูกากูนะฮะหลังจากที่เคยติดต่อไปแล้วรอบก่อนในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ว่าทางนักเตะเนี่ยมีการบอกปัดนะครับและรอบนี้ทางอัลฮิลาลเนี่ยกำลังกลับมาสนใจอีกครั้งแล้วก็พยายามมัดใจลูกากูให้ย้ายมาร่วมทีมของพวกเขาให้ได้นะครับโดยที่เม็ดเงินมหาศาลเหมือนเดิมครับเม็ดเงินค่าเหนื่อยโบนัสอะไรต่างๆเนี่ยพร้อมยื่นให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ